สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาล้างหน้ากัน โอเค ขั้นตอนการล้างหน้าของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นชุยเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ทั้งล้างหน้าได้ ดีท็อกหน้าล้างเมคอัพ มาร์คสครับได้ทุกอย่างเลย เป็น five in one เลยนะคะ ก็คือแบบดีมาก แล้วก็จะใช้ล้างเครื่องสำอางวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แต่งอะไรมากค่ะ ก็คือมีคอนซีลเลอร์ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ทาแป้งทาปากทาแก้มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็อันดับแรกเราก็จะลูบผมก่อนนะคะ ได้ล้างหน้าแบบสะดวกสะดวก โลขึ้นไปก่อน เดี๋ยว <laughs> หน้ามาตก ติดผมเรียบร้อย Good job โอเค ตอนเนี้ยหน้าเราแห้งอยู่นะคะ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยมาร์กทิ้งไว้ก่อน มันเย็น แล้วก็ลูบทั่วหน้า ทุกคนเห็นไหมว่ามันเริ่มฟูแล้ว แล้วก็อาจจะมาร์กทิ้งไว้ก่อน รอ ในซองเขาบอกว่ามาร์กทิ้งไว้ ยี่สิบวิตอนนี้เราก็ทิ้งเอาไว้แล้ว เราก็จะมาดู <gasps> ทุกคนต้องฟังเสียง อุ้ยนุ่มมากเลยอะ <gasps> นุ่ม เราก็จะล้างหน้าก็หลังจากที่เราใช้ขั้นตอนการดีท็อกซ์แล้วนะคะ เราก็จะล้างหน้าปกติเลยใช้โฟมล้างหน้า อะไรปกติเลยนะคะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย